คือก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบเบอร์นั้นนะคะบอกแต่มันก็ไกลกันจริงๆทุกคนเห็นแป๊บเดียวอะแต่เนยอะ บีบนาน <laughs> ป้าต้องอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่แน่ไม่แบบ ประหลาดใจว่ามันจะได้แล้วก็ทำออกมาได้แบบโอเค เขาก็ทำค่ะแต่ว่า take ที่ได้เป็น take ที่หอมมากเพราะว่ามันผ่านมาหลาย take แล้วคือจริงๆดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะด้วยความที่มุมกล้องอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นแบบไม่ตัดต่ออะเราบอกว่าเราอยากได้เล็บนี้ที่ไม่ตัดต่อเลยอะไรเงี้ยคือทริปไหนที่ทำได้ดีกว่าค่ะทริปไหนที่มันไม่ใช่ตัวเขาเลยหรือว่ามันดูฝืนใจเกินไปที่เขาจะต้องมาพูดอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นเหมือนเขาแค่ วิ่งตาม acting อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้
พูดเยอะๆนี่แหละ ถ้าต้องมาพูดต่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่พูดแต่เราก็จะรู้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเขา
เขินเขิน
way ไหนได้ way ไหนที่แบบจะดูขืนใจเกินไปก็ไม่ทำอะไรเงี้ย ไม่แน่นะอยู่ๆอาจจะเปิดทำเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คงไม่
ไม่หรอก เขาว่ารับปากเราว่าเขาว่าจะเป็นคนไปทำหมันพ่อก็ยังไม่ได้ไปทำเลย แล้วแบบบางทีอ่ะ
อันนั้นหันข้าง
เนยเป็นคนแบบ เหมือนแต่ละเดือนมันไม่ตรงแล้วมันก็จะตื่นเต้น มันไม่ได้จริงก็ตื่นเต้นก็พอแล้วเดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วเร็วๆนี้น่าจะไป อยากมีไหมคะ
พอแล้วครับสองคน
หลังวาเลนไทน์ค่ะน้องปิดเทอมพอดีค่ะเดี๋ยวนี้เวลาไปเที่ยวกันก็จะ plan
ไม่ฟองน้ำ
เที่ยวเฉพาะลูกปิดเทอมน้องทีมเขาปิดเทอมประมาณรวมแล้วรวม2 อาทิตย์ก็10 วันอะไรเงี้ยก็ไปกระบี่กัน5 วัน น่าจะตามใจ น่าจะทุกคนนะทุกคนชอบทะเลแล้วเด็กๆก็อยากจะไปแบบดูปลาเล่นทะเลอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่เขาชอบอยู่แล้ว ชุดว่ายน้ำแน่นเลยค่ะ นี่ยังลงรูปไม่หมดเลยนะกลับมาก็คือลุยทำงานเยอะเลยค่ะก็เลยดองรูปไว้อยู่
สวยครับทะเล
เอ้ยเดี๋ยวดิ
<laughs> สวยสวยครับสวย
ไม่เคยให้ช่วยเลือกค่ะเขาจะเซอร์ไพรส์เองเขาจะเห็นเอง
อ๋อไม่เขาเลือกเองครับ อ๋อ
พอ คือก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบเบอร์นั้นนะคะบอกแต่มันก็ไกลกันจริงๆทุกคนเห็นแป๊บเดียวอะแต่เนยอะ บีบนาน ป้าต้องอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่แน่ไม่แบบ ประหลาดใจว่ามันจะได้แล้วก็ทำออกมาได้แบบโอเค
นิดนึงนิดหน่อยครับนิดหน่อย
เฮ้ย
10 กว่าเทคเอง
support 10 take จ้ะ เขาก็ทำค่ะแต่ว่า take ที่ได้เป็น take ที่หอมมากเพราะว่ามันผ่านมาหลาย take แล้วคือจริงๆดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะด้วยความที่มุมกล้องอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นแบบไม่ตัดต่ออะเราบอกว่าเราอยากได้เล็บนี้ที่ไม่ตัดต่อเลยอะไรเงี้ยเขาจะเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ happy ค่ะ เนยนะคือทริปไหนที่ทำได้ดีกว่าค่ะทริปไหนที่มันไม่ใช่ตัวเขาเลยหรือว่ามันดูฝืนใจเกินไปที่เขาจะต้องมาพูดอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นเหมือนเขาแค่ วิ่งตาม acting อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แต่ถ้าเขามาต้องมาพูดมาสวีทมาพูดอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยไม่ได้
พูดเยอะๆนี่แหละ ถ้าต้องมาพูดต่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่พูดแต่เราก็จะรู้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเขา
เขินเขิน
way ไหนได้ way ไหนที่แบบจะดูขืนใจเกินไปก็ไม่ทำอะไรเงี้ย คือเราอ่ะคลิปนั้นอ่ะคนไม่ได้ทักเราเท่าไหร่เลย
ทางสามี
พอไปเซเว่นคนก็ทัก ว่าแบบอุ้ยได้ดูคลิปนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยไปตลาดคนก็ทักเออใช้ได้
ลูกๆว่าไงบ้างคะเห็นคลิปนั้น
เขาอยากช่วยอ่ะคือเขาจะอยู่เบื้องหลังเขาจะเห็นตอนเราซ้อมมันมีซ้อมด้วยนะเขาก็แบบอคินอยากจะเปิดผ้าม่านอันนี้ได้ไหมลลินอยากทำได้ไหมบอกไม่น่าจะได้นะลูกถ้าร่วมกัน4
ยืมก่อน
คนแม่ก็น่าจะถ่ายไม่เสร็จวันนี้อะไรเงี้ยแต่เขาก็อยากจะช่วย
ยัง
มี plan แล้วหรือยังคลิปต่อไป
ยังค่ะยังแต่ว่าเดี๋ยวดูอะไรที่มันแบบเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีค่ะไม่แน่นะอยู่ๆอาจจะเปิดทำเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คงไม่แล้ว
ใช่หรอ ดูเหมือนเป็นทีม support อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยเห็น ลงแรงได้คนนี้ลงแรงได้ไม่ต้องอดทนเนาะเนาะ
ไม่
จริงนะคือตอนนี้เขารับปากเราว่าเขาจะเป็นคนไปทำหมันพ่อก็ยังไม่ได้ไปทำเลย แล้วแบบบางทีอ่ะ
หันได้ไหมหันข้างหน้า
เนยเป็นคนแบบ
โอเค
เหมือนแต่ละเดือนมันไม่ตรงแล้วมันก็จะตื่นเต้น มันไม่ได้จริงก็ตื่นเต้น
แต่ถ้ามีลูกเราก็ไม่ติดใช่ไหมคะ
เขินแล้วเนี่ย ติดเพราะว่าตอนนี้แบบรู้สึกว่าแบบ มันโอเคพอดีแล้วอะไรเงี้ย
แต่น้องๆเขาก็แบบไม่ได้ถามหาน้องอะไร
ไม่ค่ะไม่ได้ ใดๆใช้เล่นกัน2
เพื่อนเล่นเยอะแล้ว
คนได้ก็พอแล้วเดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วเร็วๆนี้น่าจะไป
แล้วคุณพ่อเขาอยากมีอีกไหมคะ
อยากมีไหมคะ
พอแล้วครับสองคน